แม่ก็เดินตามมาสิ แม่พ่อวีไปไกลแล้วน่ะ
ปังมาเที่ยวไหนลูก มาเที่ยวไหนนะ
ไม่
หันหน้ามาคุยกับแม่ก่อน พี่ปังมาเที่ยวตรงไหน หันหน้ามาเที่ยวกับแม่ก่อนเร็ว เที่ยวสะพานตู้กระจกระยองครับ
เราเดินฝั่งนี้
ไปเดิน ทหารต้องอดทน
โอเค
ไปเดิน
ต้องรอคนข้างในเนี่ยออก เขาออกก็จัดคิว
ไป สู้ๆ สู้ๆ จ้า จ้า อย่าวิ่งเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวล้มครับ เดินดีๆ ครับ
แม่ หนูจะสไลเดอร์แล้วเนี่ย
เดินดูด้วยนะครับ
เราเย็นมาเยอะ
ดูคนด้วยลูก เดินอ่ะ
แม่น้อย
ครับ พี่ปังเดินเก่ง ไหนอะลูก
นั่นน่ะ อยากจับ
ไปดี ไปดี ไปขอจับดี
ให้จับ
ไปขอ ไปดี
ให้จับ ขอตังค์แม่มาก่อน 100 ค่าจับ จับได้ จับไหม จับไหม จับฟรี
ถามน้องกับน้องชื่ออะไร เฮ้ย ไปเดินเดิน กลัวเปล่า ไม่กลัวก็เดิน บายบายน้องก่อน
เก่งแท้
โอ้ ว้าวมืดมือ เดิน ทหารต้องสู้ นักรบ เดินครับ นี่ไงเพื่อนลงมาแล้ว เดินครับ ได้ มันเดี๋ยวหมาตามมา พี่ปังวิ่งซิว่าหมากับพี่ปังใครจะชนะ ซื้อครับ มาทางนี้ครับ หนูเดินทางนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ไง นู่นพี่ไกลอยู่ พี่การกับพ่ออยู่นู่น ทหารต้องอดทน